เอาบีมมึงมาแต่หึงนี่
ฟ้า บ่ได้พ้อกันโดนสภาพมึงคือเป็นแบบนี้วะแล้วบ้านนะแม่บีมบ่ได้กลับมาเป็นเกือบ10 ปีเป็นหยังบ้านคือเป็นสภาพนี่ล่ะ แม่ เป็นจั่งใดแน่หมอว่าจั่งใดแน่ล่ะ
หมอว่าแม่น่ะเป็นแผลในกระเพาะ เพิ่นก็ให้ยามากินเดี๋ยวก็เซาดอกลูก
แล้ว มะเร็งล่ะแม่
ไผบอกมึงว่าแม่เป็นมะเร็ง
แม่วางแผนไว้หรือยังว่าแม่จะแบ่งหยังให้บีมแน่
แม่บ่ทันได้คิดสิแบ่งอีหยังดอก แล้วก็เซาเว้าเรื่องนี้เลย แล้วบิมไปเว้าให้น้องแบบนั้นได้จังใด มึงเว้าให้น้องแบบนั้นน่ะ มันบ่แม่นดูถูกแต่อีฟ้า มันดูถูกฮอดแม่นำ มึงก็ใหญ่มาในเฮือนหลังนี้บ่แม่นบ่ บีม บีม ตีน้องเฮ็ดหยัง
เป็นหยัง แม่จะปกป้องหยังมันอีก ลืมไป คนสั่นต่ำคนระดับเดียวกันน่ะมันก็ต้องปกป้องกันนั่นล่ะพวกระดับต่ำต่ำพวกระดับล่าง
บีมระดับล่างที่มึงว่าน่ะก็คือน้องแท้ๆก็แม่มึงเด้เป็นอย่างมึงคือเป็นคนลืมกำพืดเจ้าของแบบนี้วะ บู๊ยจะแม่นเพิ่นขยันเฮ็ดเวียกคักเนาะแม่ที่แม่จ่มว่าแม่ปวดท้องนะแม่เซาไปแล้วเนี่ยแฮงเจ้าของเนี่ยแฮงป่วยขนาดนี้นะควรจะพักผ่อนเวียกการน่ะเพลาๆบ้างแหน่
ก็ไข้ขึ้นแล้วล่ะลูกก็แม่ก็บ่อยากอยู่ซื่อๆเนาะ อันใดพ่อเฮ็ดได้แม่ก็เฮ็ด
จ้าค่ะมันดีขึ้นแล้วนะก็ดีแล้วนี่แม่แม่มากินนี่ก่อนเนี่ยฟ้าซื้อยากระใสเส้นตามังกรดำมาให้แม่พร้อมเด้ แม่รู้บ่ถ้าแม่กินยาตัวนี้เข้าไปแล้วอะอาการที่แบบว่าปวดหลังปวดเอวของแม่นะมันจะได้ดีขึ้นแล้วแม่จะได้ลุกเฮ็ดเวียกแบบสะดวกสบายเลยเด้แม่และยาตัวเนี้ยมันสามารถกินควบคู่กันกับยาที่แม่กินได้นะตอนนี้เลยแม่ฟ้าวกิน
เออ ว่าแต่อีหล่าได้คุยกับไอ้บิมจักเทื่อบ่ลูก
จ้าได้คุยอยู่แม่แล้วฟ้าก็บอกเอื้อยว่าแม่น่ะบ่ค่อยสบายแล้วเอื้อยบอกว่าเอื้อยอะจะมาเยี่ยมแม่อยู่เด้
อีหลีบ่ลูก มื้อใดอ้ายสิมา
จ้าแม่ มื้อที่เอื้อยจะมาฟ้าก็จำบ่ได้อะแม่
เอาจังสิเฮือนกับบ่ทันเมียนอีหล่าไปเมียนเฮียนท่าเอื้อยแหน่เด้อ ไปเดี๋ยวนี้เลย ไปๆเดี๋ยวแม่จะไปเมียนซอย
จ้าแต่ว่าเรื่องเมียนเฮียนน่ะเดี๋ยวฟ้าเฮ็ดเองก็ได้แม่น่ะแฮ่งไปป่วยอยู่แม่ก็ไปพักซะ
บีม นี่ บ้านบีมอีหลีตินี่
แค่บ้านที่เคยอยู่อ่ะ เนี่ยบีมก็บ่ได้กลับมาเป็น10 ปีแล้วบ่คิดเลยว่าบ้านจะอยู่ในสภาพแบบเนี้ย แต่ว่าจั่งใดก็ต้องเข้าไปให้แม่เห็นหน้าก่อนนั่นล่ะ นี่ถ้าบ่ติดว่ามีที่ไร่ที่นาเป็นหลายๆที่แล้วยังบ่ทันได้แบ่งกันอะนะบีมจะบ่มาเหยียบที่นี่เลยอะ เออ แล้ว นี่เวโอเคหรือเปล่า เวรับได้บ่พอจะอยู่ได้บ่แค่3 มื้อเองอะ
อืม อยู่ได้
ขอบคุณนะเวที่เวรับได้แล้วก็อยู่ได้อะ
อืม
เนี่ย บีมก็บ่อยากจะอยู่คือกันนั่นล่ะบ้านเก่าๆโทรมๆสกปรกสกปรกแบบเนี้ย อี บีมว่าเฮาฟ้าวเข้ากันไปก่อนดีกว่าปะ
อืม
แม่
บีม มามามาแม่กอดนะลูกโอ้ย
แม่บีมว่าแม่อย่าฟ้าวกอดบีมเลยดีกว่า พอดีว่าบีมฮ้อนอะ
เปลี่ยนไปหลายเลยเนาะลูกงามปานดาราเลย เออ ว่าแต่ไผล่ะลูกนะ
เนี่ยยูเวแฟนบีมอะ
วันนี้ครับแม่
หวัดดีลูก
เอาบีมมึงมาแต่หึงนี่โอ้ยกูนึกว่าแต่มึงบ่ได้มามื้อนี้เนี่ยกูก็ห้องกับปัดกวาดหม่องนอนมึงเดี๋ยวจักหน่อยก็แล้วแล้ว
ฟ้า บ่ได้พ้อกันโดนสภาพมึงคือเป็นแบบนี้วะ แล้วบ้านนะแม่บีมบ่ได้กลับมาเป็นเกือบ10 ปีเป็นหยังบ้านคือเป็นสภาพนี่ล่ะ เมืองแน่เทิงเก่าเทิงโทรมบ่คิดจะเฮ็ดใหม่กันแน่ติพากันอยู่ไปได้จั่งใดนี่ บ่พากันอายคนติขนาดบีมพาเวมาเห็นอีหยังสภาพแบบเนี้ยบีมยังรู้สึกอายเลยอะแม่ แบบว่าดีนะที่เวเขายังรับได้อยู่อะแต่ว่ามันก็ควรจะเฮ็ดให้มันดีกว่านี้แหน่ปะ
แบบนี้แล้วมันแบบใด ฮะถ้ามึงอยากได้เฮียนใหม่เป็นหยังมึงคือบ่ส่งเงินมาบ่กลับมาบ้านเป็น10 ปีบ่ส่งเงินมาให้จักบาทแล้วมึงมาบอกกับแม่แบบนี้เนี่ยนะ
ฟ้า โดนๆพ้อกันเทื่อนึงอ่ะบ่ต้องเถียงกันดอกลูก บิมกับหัวก็มาฮอดเมื่อยๆเอาข้าวเอาของขึ้นไปเก็บก่อนลูกไปเดี๋ยวแม่ไปเฮ็ดกับข้าว กับข้าวแล้วลงมากินข้าวพร้อมกันเนาะลูกเนาะ
อืม ฟ้าไปเอาของในรถกูให้นำ ป้าเว่
โอ้ย
บีม เสื้อเว่จะเปื้อนปะนี่
ฟ้า ซุมื้อนี่มึงเฮ็ดงานหยังล่ะ
อ๋อ กูกะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ปลูกผักไปขายนำบ้านน่ะมึง
<laughs> อ๋อ คือจังว่าล่ะเนาะ คนเรียนจบแค่ม.6 คือจังมึงน่ะเฮ็ดได้ส่ำนี้มันก็ดีแล้วล่ะ แต่ว่ามันต่างจากกูอะที่เรียนจบสูงๆแล้วก็ได้เฮ็ดงานดีๆสบายๆน่ะ <laughs> บ่จำเป็นต้องมาใช้ชีวิตจนๆลำบากลำบากแบบมึงอะ
อืม อันที่จริงกูก็บ่ได้ลำบากอีหยังนะ กูก็พอใจอะ
อ๋อ พอใจกับชีวิตจนๆ เออ เข้าใจเข้าใจ คนระดับล่างแบบมึงน่ะนะ อยู่ได้แค่เนี่ยมันก็ดีแล้วล่ะ ฟีลแบบชนชั้นรากหญ้าฟ้า
บีม แล้วมึงเป็นอีหยังหลายบ่เนี่ย กูเป็นน้องมึงเด้ มึงมาดูถูกกูแบบนี้ มึงอึดเวียกคักติ
กูบ่ได้ดูถูกเด้อล่ะฟ้า แต่ว่ามึงอย่าไปบอกไผเด้อว่ามึงเป็นน้องกูอะ กูอายคน
มึงก็อย่าไปบอกไผคือกันเด้อว่ามึงเป็นเอื้อยกู กูก็อยากอายคนคือกันที่กูมีเอื้อยเฮ็ดโตลืมกำพืดแบบมึงอะ
หืม โอ๊ย
เบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว น้องบีมนี่ก็น่ารักคือกันเนาะ
เว่จะไปชอบมันเห็นหยังอ่ะ หรือว่าเว่เปลี่ยนไปมีรสนิยมต่ำๆแบบนั้นแล้วติ
บีมอีหยังของบีมนี่ เวแค่ชมน้องสาวบีมเด้ แต่จังไหน ก็บ่มีผู้ใดสู้บีมได้จักคนดอก ว่าแต่ นี่เป็นหยังนี่
บีมก็แค่หงุดหงิดนิดหน่อยน่ะ การที่มันต้องคุยกับคนที่มันอยู่คนละระดับกันน่ะ มันน่าหงุดหงิดแบบนี้นี่เอง เว่ แต่ว่าเว่ก็ทนเอาอีกนิดเด้อทนทนอยู่ไปก่อน ถึงว่าบ้านมันจะซ่อมส่อไปแน่อะแต่ว่าที่นากับงัวที่เลี้ยงไว้มีอีกหลายโตเลย ถ้าเกิดว่าแม่แบ่งสมบัติให้บีมแล้วอะบีมจะเอาไปขายถิ่มให้เบิดเลยเฮาจะได้เอาเงินมาใส่กันแบบสุขสบายกันอยู่สองคน เวทนอยู่อีกเนี่ยเด้อ
อืม อืม
โดนแล้วลูกบ่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบเนี่ยเอากินลูกกินกินกิน
เออแม่ แม่เป็นมะเร็งระยะที่3แม่นบ่แล้วหมอบอกว่าแม่จะอยู่ได้อีกโดนปานใดอะ แต่ว่า มะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย เท่าที่บีมรู้อะเขาบอกว่ามันอยู่ได้บ่โดนนะ ถ้าให้บีมแนะนำนะแม่ สิ่งที่แม่ควรเฮ็ดตอนเนี้ยคือให้แม่ฟ้าวโอนสมบัติให้บีมเลย มันจะบ่ต้องมายากกันทีหลังอะแม่ แล้วแม่วางแผนไว้หรือยังว่าแม่จะแบ่งหยังให้บีมแหน่
แม่ก็คิดไว้ว่า บ้านหลังเนี่ย แม่สิยกให้อีฟ้ามัน
แล้ว ทั้งเบิดที่เหลือละแม่ แม่จะให้บีแม่นบ่ ดีเลยแม่ แบบเนี้ยถูกต้องเลย อีฝ่าแม่บ่ต้องไปแบ่งหยังให้มันหลายดอก คนบ่มีการศึกษาแบบมันน่ะ เอาไปเฮ็ดประโยชน์หยังบ่ได้ดอกแม่ เบิ่งแต่บ้านเนี่ย อยู่แบบซ่อมซ้ออยู่แบบคนชนชั้นต่ำอยู่ได้จั่งใดเนี่ย แล้วแม่จะโอนชื่อให้บีมื้อใดอะ แต่ มื้อนี้ที่ทำการน่าจะปิดแล้วอะ เป็นมื้ออื่นเลยดีบ่
แม่บ่ทันได้คิดสิแบ่งอีหยังดอก แล้วก็เศร้าเว้าเรื่องนี้เลย แล้วบิมไปเว้าให้น้องแบบนั้นได้จังใด มันพี่น้องกันสายเลือดเดียวกัน มึงเว้าให้น้องแบบนั้นน่ะ มันบ่แม่นดูถูกแต่อีฟ้า มันดูถูกฮอดแม่นำ มึงก็ใหญ่มาในเฮือนหลังนี้บ่แม่นบ่
หืมหอมคือเก่า มาอยู่เนี่ยถ้าบ่ได้ครีมปีศาจจัมโบ้สกินซอยไว้อะนะป้าเนี่ยหน้าคงจะเป็นผื่นแพ้น้ำไปเบิดแล้ว
อุ๊ย บีม นี่มันครีมปีศาจจัมโบสกินตัวนี่ ที่เพิ่นบอกว่าใส่ดีๆแม่นบ่เออ กูก็อยากลองใส่เบิ่งคือกัน
น้ำหนาอย่างมึงเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อมาใส่อะฝ่า
บีม กูบอกกับมึงดีๆนะ เออ มื้อนี้กูจะพาแม่ไปหาหมอ มึงไปนำกูบ่
บ่ไป กูบ่มักโรงบาลคนมันหลายน่าเบื่อ
เออ ตามใจ
แม่ ไปจังไหนแน่หมอว่าจังไหนแน่ล่ะ
หมอว่าแม่น่ะเป็นแผลในกระเพาะ เพิ่นก็ให้ยามากินเดี๋ยวก็เซาดอกลูก
แผลในกระเพาะ แล้ว มะเร็งล่ะแม่
ใครบอกมึงว่าแม่เป็นมะเร็ง
กะที่มึงบอกว่าเราปวดท้องดูๆแล้วก็อาการที่มึงบอกมาทางเบิดมันก็คือมะเร็งบ่แม่นติฟ้า
อู้ยบีมเพอเจอมึงคิดไปเอง ป้าแม่
เอ้า กำลังจะมาอาบน้ำมาน้ำฟ้า
เออ จ้า
น้องฟ้า อ้ายว่า น้องฟ้าน่ะ ไปอยู่กับอ้ายดีกว่าบ่ คนน่ารักน่ารักแบบน้องฟ้านี่ บ่ควรมาอยู่อย่างแบบนี้ดอก อ้ายว่าน้องฟ้าไปอยู่กับอ้ายดีกว่าปะ ไปใช้ชีวิตแบบสบายๆอ่ะ
เอออ้ายปล่อยเถอะอย่ามายุ่งนำฟ้าเลย
อย่าเล่นโตเลย ระดับอ้ายนี่มีแต่คนอยากได้อ้ายเด้ <laughs> ถือว่าโชคดีของน้องฟ้าแน่นี่ ที่อ้ายสนใจอย่างในตัวฟ้า มาเป็นของอ้ายซะ
อีฟ้า นี่มึงจะเห็นอย่างผัวกูฮะ
ฮะ กูเนี่ยนะเห็นอีหยังผัวมึง
มึงอย่ามาต่อแหลมึงอ่ะอ้อยผัวกูคนชั้นต่ำอย่างมึงอ่ะคงจะคิดออกแค่วิธีเดียวแล้วเนาะที่จะได้ไต่เต้าขึ้นไปที่สูงๆอ่ะแต่กูบอกอย่างให้เลยเด้อคนอย่างมึงอ่ะบ่มีสิทธิ์ขึ้นไปที่สูงได้ดอก
ฮะ กูเนี่ยนะที่สิอ้อยผัวมึง
บีม เวขอโทษเด้อ เวนะพยายามขัดขืนฟ้าแล้วแต่ว่า น้องฟ้าบ่ยอมปล่อยอ้ายเลยอะ
ตอแหล
มึงยังมายอมรับอีกนะอีฟ้ามึงกล้ามายุ่งกับผัวกูกูจะตบให้มึงลืมที่ต่ำที่สูงเลยว่าคนต่ำๆอย่างมึงอ่ะบ่มีสิทธิ์มาแตะต้องผัวกู มึงอย่ามายุ่งนะมันผัวกู
บีม บีม ตีน้องเฮ็ดหยัง
กระบีบตบสั่งสอนมันไงมันมายุ่งกับผัวบีมาแม่
แม่ ฟ้าไม่ได้เห็นอีหยังแบบนั้นเลยนะแม่ มีแต่อายนั่นล่ะแล้วสิมาเห็นบ่ดีบ่หลายฟ้าน่ะฟ้าถามแน่เขาสิเห็นแบบนั้นไปเพื่ออีหยังแม่
ก็เพื่อจับผัวกูไงมึงคงจะเบื่อที่มึงได้อยู่แบบจนๆมึงเลยอยากอยู่แบบสุขสบายเป็นบ่
บีม
เป็นหยัง แม่จะปกป้องหยังมันอีกอ๋อเริ่มไปคนสั่นต่ำคนระดับเดียวกันน่ะมันก็ต้องปกป้องกันนั่นแหละพวกระดับต่ำๆพวกระดับล่าง
บีมระดับล่างที่มึงว่าน่ะก็คือน้องแท้ๆก็แม่มึงเด้เป็นอย่างมึงคือเป็นคนลืมกำพืดเจ้าของแบบนี้วะฮะ
แล้วเป็นหยัง ตอนเนี้ยกูอยู่สูงเกินกว่าที่จะมาทนอยู่กับอย่างแบบนี้แล้วถ้ามันเป็นเรื่องสมบัตินะกูมากลับมาเหยียบที่นี่ดอกกูมาลอโตดอก
บีม ถ้ามึงสิกลับมาเพื่อแบ่งสมบัติอ่ะกูบ่เหลืออหย่างแล้ว กูเหลือแค่เฮียนหลังเดียว หน้า10 ไร่นั่นน่ะกูเอาไปจำนองให้มึงเรียนจนจบถ้ามึงอยากได้มึงหาเงินไปไถ่เอาเองเลย
ฮะ แม่เอาไปจับน้องหมดแล้ว แล้วเป็นอย่างคือมาบอกให้ไวกว่านี้แต่เลยมาเสียเวลามา
อุ้ยบีม กูบ่รู้ว่ากูสิสรรหาคำด่าอิหยังมาด่ามึงแล้วล่ะบีมเอ้ย ลืมกำพืดเจ้าของยังบ่พอแถมยังลืมหม่องว่าเจ้าของมาจากไสอีก คนแบบมึงอะไปอยู่ไสมันก็บ่เจริญดอก
ก็แล้วแต่ ตอนนี้กูเชื่อแล้วว่าชีวิตกูดีกว่ามึงอีก มาเว้เฮากลับไปใช้ชีวิตแบบสุขสบายกันดีกว่าไม่ต้องมาทนอยู่กับยังสกปรกโสโครกแบบนี้แล้ว ไป
เป็นจั่งใดลูก เจ็บบ่
บ่เจ็บดอกจ้ะแม่ บ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะบ่มีมันเราก็อยู่กันได้แบบสองคนแบบมีความสุขเนาะแม่
ได้เลยครับ ครับจังไหนผมก็ฝากดูแลต่อได้เด้อ
ไผอะเว่ เว่ให้หมู่ยืมรถบ่
พอดีว่าเป็นลูกค้า เวเพิ่งขายรถไป
ขาย เว่จะขายรถได้จังใด นั่นมันรถบีมที่บีมผ่อนจนเบิดงวด มันก็ต้องเป็นรถบีมสิเว่
เดี๋ยวก่อนเด้อบีม รถบีม มันจะเป็นรถบีมได้จังไหนอะในเมื่อรถคันนั้นอะเป็นชื่อของเวเด้ เวจะเฮ็ดอิหยังกับของของเวก็ได้บ่แม่นติ
นี่เว่หลอกให้บีมผ่อนจนเบิด แล้วเว่ก็เฮ็ดแบบนี้กับบีมเนี่ยนะ
นี่บีม บ่แม่นแค่รถเด้ ตอนเนี้ยบ้านก็ผ่อนเบิดแล้ว และที่สำคัญชื่อเจ้าของบ้านนี่ก็เป็นชื่อของเว เวได้ให้คนมาเก็บของของบีมออกไปแล้วล่ะ บีมอยากไปอยู่ไสอะบีมก็ไปเลยเด้อ เพราะว่าเวนะบ่อยากอยู่กับคนที่ลืมกำพืดแบบบีมไง เพราะโบราณเขาบอกไว้ว่า อยู่กับคนแบบเนี่ย มันสิเฮ็ดอิหยังบ่ขึ้น เวก็เลยย้านน่ะย้านว่าบีมอะ จะมาดึงเวลงไปอยู่นำ
มึงอย่ามาอากนี่มึงตั้งใจวางแผนหลอกกูมาโดนแล้วแม่นบ่บักซัวเอ้ย
เอาบีม บีมอย่าว่าเวแบบนี้ติล่ะ เพราะว่าบีมอ่ะ ก็บ่ได้ดีต่างไปจากเวเลยเด้
บักซัวบักแว่มึงเห็นแบบนี้ได้จึง
โอ้ย ใส่หัวไปเลย ไป